สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ชื่อว่า ฟ้องตบปากเพื่อหยุดพูดและลายเวิร์ดซึ่งศึกษาเรื่องการใช้กฎหมายปิดกั้นการวิจารณ์ประเด็นสาธารณะในไทย ช่วงปี 2557 ถึง 2566 ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นประเด็นที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่ามันกระทบโดยตรงเลยนะคะ กับสิทธิในการแสดงออก การมีส่วนร่วม ซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญเลยเนาะของสังคมประชาธิปไตยไอการใช้กฎหมายแบบนี้ที่เรียกว่า SLAPPs นะคะ
ใช่ครับ SLAPPs หรือ Strategic Lawsuit Against Public Participation เนาะ วันนี้เราเลยอยากจะมาสกัดแก่นสำคัญจากงานวิจัยชิ้นนี้กัน ดูว่าสถานการณ์จริง ๆ มันเป็นยังไง มีอะไรให้เราคิดต่อบ้าง เริ่มจากคำว่าฟ้องคดีปิดปาก หรือ SLAPPs ก่อนเลยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ ลักษณะเฉพาะของมัน
คือหลักๆ เลยนะคะ SLAPPs เนี่ยมันคือการฟ้องคดีที่ไม่ได้มุ่งชนะคดีจริง ๆ ก็ได้ แต่เป้าหมายลึกๆ คือใช้ตัวกระบวนการกฎหมายเนี่ยแหละค่ะ เป็นเครื่องมือทำให้คนที่ออกมาเคลื่อนไหว หรือว่าวิจารณ์เรื่องสาธารณะเนี่ยเกิดภาระ
อ๋อ ทำให้เขายุ่งยาก
ใช่ค่ะ ยุ่งยากเสียเวลาเสียเงิน แล้วก็กลัวจนสุดท้ายก็หยุดไปเอง ที่น่าสนใจจากงานวิจัยนะคะ คือในไทยเนี่ยคดีแบบนี้เกิน 90%เป็นคดีอาญาค่ะ
โอ้โห 90%เป็นอาญาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างต่างจากที่อื่นนะคะ
ครับผม อันนี้น่าสนใจมาก แสดงว่าผลกระทบมันรุนแรงกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทอง แล้วงานวิจัยเขาฉายภาพรวมในไทยช่วงปี 57 ถึง 66 ไว้ยังไงบ้างครับ ใครฟ้องใคร ส่วนใหญ่เป็นใครครับ
งานวิจัยพบว่ามีการใช้ SLAPPs เยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ โดยเฉพาะหลังรัฐประหาร 57 คนฟ้องก็มีทั้งบริษัทเอกชนรายใหญ่ ๆ แล้วก็หน่วยงานของรัฐเองก็มีค่ะ
หน่วยงานรัฐก็ฟ้องด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนคนที่ถูกฟ้องส่วนใหญ่เลยนะคะ จะเป็นกลุ่มนักกิจกรรมทางการเมือง บางสำรวจนี่ตัวเลขสูงถึงประมาณ 27-39%เลยค่ะ
โอ้โห
นอกจากนั้นก็มีนักปกป้องสิทธิชาวบ้านที่คัดค้านโครงการต่างๆ สื่อมวลชน นักวิชาการ หรือแม้กระทั่งญาติของผู้เสียหายจากการกระทำของรัฐก็มีค่ะ
ฟังดูว่าครอบคลุมกลุ่มคนที่ทำงานเพื่อส่วนรวมเยอะมากเลยนะครับ แล้วข้อหาที่นิยมใช้ฟ้องกันคืออะไรครับ
ที่เจอบ่อยสุดๆเลยก็คือหมิ่นประมาทค่ะ อันนี้ทั้งแพ่งทั้งอาญาเลย
หมิ่นประมาทนี่คลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ รองลงมาก็เป็นพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
อืม
อันนี้จะเกี่ยวกับพวกการแสดงความเห็นออนไลน์
อืม
ซึ่งก็ไม่น้อยนะคะ ประมาณ1ใน 4ของคดีทั้งหมดเลยมาจากออนไลน์
1 ใน 4เลยแหละครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพรบการชุมนุมสาธารณะ ยุยงปลุกปั่นมาตรา 116 หรือบางทีก็เป็น 112 ความผิดต่อสถาบันค่ะ ส่วนกิจกรรมที่นำไปสู่การฟ้องก็มีตั้งแต่โพสต์ออนไลน์อย่างที่บอกไปจนถึงการชุมนุม การร้องเรียนหรือแม้แต่เผยแพร่งานวิจัยค่ะ
ครับผม พอจะมีตัวอย่างกรณีที่งานวิจัยพูดถึงไหมครับ ให้เห็นภาพชัดขึ้น
มีหลายเคสเลยค่ะที่ถูกพูดถึง อย่างเช่น คดีเหมืองทองอัคราที่ฟ้องนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมหลายคดีเลย ซึ่งหลายคดีศาลก็ยกฟ้องไปนะคะ
ครับ
หรือคดีดังๆ อย่างบริษัทธรรมเกษตรที่ฟ้องแรงงาน ฟ้องนักปกป้องสิทธิเยอะมาก หลายสิบคดีเลย จากประเด็นเรื่องสิทธิแรงงาน อีกตัวอย่างก็บริษัทพลังงานขนาดใหญ่ที่ฟ้องนักวิชาการ นักการเมือง หรือสื่อที่วิจารณ์นโยบายพลังงาน บางคดีนี้เรียกค่าเสียหายสูงเป็นร้อยล้านบาทเลยนะคะ
100 ล้าน
ใช่ค่ะหรือเคสล่าสุดที่กระทบวงกว้างมากๆ ก็คือการจับกุมนักข่าวประชาไท ตอนที่ไปทำข่าว อันนี้ก็ทำให้เกิดคำถามเรื่องเสรีภาพสื่อเยอะเลยค่ะ
จากตัวอย่างที่เล่ามามันเหมือนมีรูปแบบต่างกันนะครับ คดีสิ่งแวดล้อม คดีการเมือง คดีแรงงาน งานวิจัยเขาได้แยกแยะรูปแบบพวกนี้ไว้ไหมครับ
ใช่ค่ะ งานวิจัยชี้ให้เห็น 2 รูปแบบหลักๆ นะคะ ตามเป้าหมาย 1 คือฟ้องเพื่อหยุดการเรียกร้องทางการเมือง อันนี้เป้าหมายก็ชัดเจน คือนักกิจกรรม ผู้ชุมนุม 2 คือ ฟ้องเพื่อหยุดการเรียกร้องฐานทรัพยากรธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็จะพุ่งเป้าไปที่ชาวบ้าน นักปกป้องสิทธิที่คัดค้านโครงการพัฒนา หรือหยิบยกปัญหาสิ่งแวดล้อมขึ้นมาพูดนะคะ
อ๋อ ครับ การแบ่งแบบนี้ก็ชัดเจนดี แล้วปัญหาหรือผลกระทบที่สำคัญที่สุดที่งานวิจัยชี้ให้เห็นคืออะไรครับ อะไรคือประเด็นใหญ่ของเรื่องนี้
ประเด็นหลักๆ ที่น่ากังวลนะคะ มีอยู่2-3อย่าง อย่างแรกคือต้นทุนการฟ้องค่ะ คือโดยเฉพาะคดีอาญาเนี่ย มันต่ำมากสำหรับคนฟ้อง เพราะมักจะใช้กลไกรัฐช่วยดำเนินการ ทั้งตำรวจอัยการ
อ๋อ คือคนฟ้องอาจจะไม่ต้องเสียอะไรมาก
ใช่ค่ะ แทบไม่ต้องเสียอะไรเลย แต่ภาระทั้งหมดเนี่ยตกไปอยู่ที่คนถูกฟ้องเต็มๆ ทั้งเวลา ค่าใช้จ่าย ค่าเดินทาง สภาพจิตใจอีก อย่างที่สองคือการเลือกศาลค่ะ บางทีก็ไปฟ้องศาลที่อยู่ไกลบ้านคนถูกฟ้องมาก
เพื่อให้เดินทางลำบาก
ๆ ใช่ค่ะ เพื่อให้การไปสู้คดียากขึ้นไปอีก ปัจจัยพวกนี้รวมๆกันมันก็เลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า chilling effect ค่ะ
Chilling effect หรือผลกระทบที่ทำให้เย็นเยือก อันนี้น่ากลัวนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่คนที่โดนฟ้องโดยตรงที่รับผลกระทบ แต่มันส่งผลไปถึงคนอื่น ๆ ในสังคมด้วยใช่ไหมครับ ที่อาจจะเห็นแล้วก็ไม่กล้าพูด ไม่กล้าตรวจสอบ เพราะกลัวจะโดนเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ มันทำให้เกิดบรรยากาศของความเงียบ กลัว ไม่กล้าแสดงออก ซึ่งมันบั่นทอนการมีส่วนร่วมของประชาชน การตรวจสอบอำนาจ แล้วก็กระทบหลักนิติรัฐ โดยตรงเลยค่ะ
ครับผม สรุปได้ว่าการฟ้องคดีปิดปากหรือ SLAPPs เนี่ยมันกลายเป็นกลยุทธ์จริง ๆ นะครับ ที่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อระงับเสียงวิจารณ์ในประเด็นสาธารณะ โดยเฉพาะกับกลุ่มนักกิจกรรม สื่อหรือคนที่ทำงานเพื่อส่วนรวม สร้างทั้งภาระและความกลัวให้เกิดขึ้นในสังคมไทย
ใช่ค่ะ พอมองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก มันก็สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่านั้นนะคะ คือการที่กระบวนการยุติธรรมเอง อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือได้ ไม่ว่าจะโดยอำนาจทางการเมืองหรือกลุ่มทุน แล้วก็อาจจะสะท้อนถึงวัฒนธรรมสังคมด้วย ที่อาจจะยังไม่เปิดกว้างพอสำหรับการวิพากษ์วิจารณ์เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเท่าที่ควรนะคะ
น่าคิดมาก ๆ ครับ บางทีคำถามสำคัญที่งานวิจัยนี้ทิ้งไว้ให้เรา อาจจะไม่ใช่แค่ว่าจะแก้กฎหมายหรือปรับปรุงกระบวนการยังไง แต่อาจจะเป็นคำถามที่ใหญ่กว่านั้นว่า สังคมเราจะสร้างสมดุลจริง ๆ ได้ยังไง ระหว่างการปกป้องสิทธิส่วนบุคคล ชื่อเสียงต่างๆ กับการคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออก การมีส่วนร่วม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวกระบวนการยุติธรรมเอง ก็อาจถูกใช้เป็นอาวุธได้ อย่างที่ข้อมูลชี้ให้เห็นนี่แหละ